สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันรัตนมนเทใต้ค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
มาติดตามสำหรับสาระน่ารู้และกิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะ
ใช่ครับไปเริ่มกันที่สาระแรกกันที่สหรัฐอเมริกากันนะครับทางด้านของคณะกรรมการพร้อมด้วยกับคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้ร่วมกันจัดมุทิตาจิตเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดพระภาวนาญาณวิเทศเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมชาติที่เมืองลาพวนเต้รัฐแคลิฟอร์เนียครับในงานก็ได้มีการจัดพิธีบวชปฏิบัติภาวนาในส่วนของต่างๆเนี่ยครับรวมถึงการแสดงนาฏศิลป์แล้วก็ดนตรีไทยของนักเรียนการศึกษานอกโรงเรียนของวัดป่าธรรมชาติซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาผู้ปกครองที่ไปร่วมงานทุกคนด้วยครับ
ต่อกันที่สาระที่สองที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ คุณผู้ชมคะนายชาลีสกลวารีกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดาเป็นประธานวันครอบครัว ซึ่งศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนหรือว่ากศนเมืองเจดดาภาคตะวันตก จัดขึ้นที่บ้านพักกงสุลใหญ่ค่ะ ปรากฏว่ามีชาวไทยทั้งในเมืองเจดดาเมืองมักกะ แล้วก็ใกล้เคียงมาร่วมงานกันกว่า ห้าร้อย คนเลยทีเดียวนะคะนับว่าเป็นงานที่มีชาวไทยได้ไปร่วมงานครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นจำนวนมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ช่วงต่อไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
วันนี้ผมอยู่กับคุณพนิดาหงจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในทีม วีดิตนะครับมอเตอร์ทัวร์ที่ขับ รถจักรยานยนต์โปรโมทประเทศไทยแล้วก็ Southeast Asia นะครับ ก็ ขับมาประมาณ สี่ ปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยากให้เล่าถึงความเป็นมาอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นมาอย่างไรของการเริ่มต้น
ค่ะ การเป็นมาตอนแรกก็คือตั้งแต่ที่ย้ายไปอยู่อิตาลีอะค่ะแล้วกลับมา
ครับ
เราก็เริ่มเดินทางด้วยรถบัสมั่งรถแท็กซี่บ้าง
ครับ
ทีนี้รถมันก็เริ่มติดแล้วก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันรู้สึกว่าคราวที่แล้วไปเกาะช้าง
ครับ
ก็เลยเช่ามอเตอร์ไซค์เล็กๆอะค่ะแล้วก็เริ่ม ขี่กันดูก็รู้สึกว่าการไปไหนมาไหนสะดวกโดยการใช้มอเตอร์ไซค์
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ไหนๆก็พอพอกลับไปแล้วก็ลองไปคุยกันว่าเอ๊ะเราอยากโปรโมทเมืองไทยโดยใช้มอเตอร์ไซค์ดีไหม
ครับ
ก็ไปคุยกับทางทีมที่นู่นว่ายังไงช่วงนั้นประมาณเป็นปี สองพันเจ็ด นะคะ
ครับ
พอไปคุยเรียบร้อยแล้วเราก็วางแผนจะเอาทีมงานค่อนข้างมาเยอะทีนี้กว่าจะรออะไรเสร็จเรียบร้อยมันก็ติดเป็น สองพั พันสิบ
ครับ
ทีนี้เราก็เลยแบบว่าเอ้ยเราลองมาทำกันเองดีกว่า ก็เลยมากันสองคนแล้วก็เริ่ม
มีคุณฟังโก้
เริ่ม ใช่ค่ะแล้วก็พนิดาเองก็ก็ลองมาร่างโปรเจกต์เสนอ
ครับ
proposal ให้กับทางประเทศไทย
ครับ
ว่าเราอยากทำแบบเนี้ยคือมีใครที่จะเป็นผู้สนับสนุนเราได้บ้าง
ครับ
ก็ตั้งแต่นั้นก็คือเริ่มมาเรื่อยๆตอนตอนเริ่มขับจริงๆก็คือ สองพันสิบ
ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นจากที่ไหนก่อน
เริ่มต้นในกรุงเทพไปถึงหัวหินก่อนนะคะ
ครับ
ก็ใกล้ๆก่อนเราลองดูว่าสมรรถภาพในการขับการนั่งการถนนที่เพราะเขาเป็นต่างชาติ
ครับ
อยากอยากทราบว่าพอจะได้หรือเปล่าค่ะก็ก็เลยก็เลยลองดูก่อน
อ่าคุยกันตอนยังไม่หมดคงต้องคุยต่อในตอนหน้านะครับวันนี้ขอบคุณคุณพนิดาหงจันทร์ครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
สำหรับคำถามของหนูที่ถามว่าติดกาแฟติดนิยายติดละคร บาปเหมือนติดเหล้าติดบุหรี่หรือไม่เราก็ต้องมานิยามก่อนว่าบาปคืออะไร ในที่นี้พระอาจารย์อยากจะบอกว่าบาปก็คือความเดือดร้อน เราทำอะไรก็ตามแล้วเดือดร้อนอันนั้นเราถือกันว่าเป็นบาป เช่นถ้าหนูติดกาแฟ จนกระทั่งขาดกาแฟไม่ได้ นี่ก็ถือว่าการติดกาแฟทำให้เดือดร้อนความเดือดร้อนอย่างนี้ก็เป็นบาป ติดละครจนไม่ยอมทำการบ้านไม่ยอมช่วยงานพ่อไม่ยอมช่วยงานแม่จนเสียการเรียนอันนี้ก็เป็นบาปชนิดหนึ่งคือก่อให้ตัวเอง เสียผลการเรียนหรือผลการเรียนออกมาไม่ดีฉะนั้น ทางออกสำหรับคนที่ติดกาแฟก็ดีติดละครก็ดีที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนพระอาจารย์ก็ขอแนะนำว่าจงระลึกถึงทางสายกลาง ทางสายกลางก็คือทำอะไรก็ตามให้มีสติอยู่เสมอ เหมือนที่ปราชญ์ท่านเตือนเอาไว้ว่า มัตตัญญุตาสทาสาธุ แปลว่าความรู้จักพอ ก่อสุขทุกสถาน
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณสุภรำไพนะคะหาญทวีพาณิชย์ค่ะท่านเป็นอัครราชทูตฝ่ายศุลกากรค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะคุณกิ่งเพชร
ค่ะก็ก่อนที่จะท่านมาประจำตำแหน่งที่นี่ค่ะอยากจะให้เล่าผลงานที่ท่านแล้วก็ประวัตินิดนึงค่ะท่าน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะดิฉันเพิ่งมารับตำแหน่งที่นี่นะคะ ก่อนมาเนี่ยดิฉันอยู่ที่สำนักแผนและการต่างประเทศกรมศุลกากรค่ะ
ค่ะ
ก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศทั้งหมดนะคะ
อืม
ตำแหน่งเดิมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความร่วมมือทางศุลกากรระหว่างประเทศค่ะ การกรมศุลกากรเนี่ยนะคะบทบาทเราเปลี่ยนไปมากนะคะปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องอำนวยความสะดวกทางการค้าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังมีบทบาทในการเก็บภาษีอยู่นะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราจะต้อง
ค่ะ
เดินตามระบบศุลกากรของโลกค่ะให้มันมีความทันสมัยเพราะปัจจุบันเนี่ยโลกศุลกากรเนี่ยอยู่ด้วย
อืม อืม
ตัวคนเดียวไม่ได้แล้วนะคะเราจะต้อง
อืม
ร่วมมือกับศุลกากรทั่วโลกค่ะปัจจุบันเนี่ยโลกศุลกากรติดต่อกันทาง คอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ระบบออนไลน์เกือบเกือบทั่วโลกแล้วค่ะ
อืมเอ่องานและกิจกรรมที่ท่านทำที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะที่
ก็คือ
ที่นี่
เราจะพยายามหาประเทศที่ เชิงรุกนะคะคือว่าให้มีการเซ็น
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู นะคะ Agreement เนี่ยเพื่อที่จะ
อื ม ค่ะ
ให้สินค้าเราเนี่ยเข้าไปแล้วก็มีการค้าเพิ่มขึ้นโดยใช้
ค่ะ
นโยบายทางศุลกากรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็แก้ไขปัญหาในเรื่องอุปสรรคทางการค้าทั้งหลายฮะให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้รับความ ช่วยเหลือร่วมมือเข้าประเทศต่างๆได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ ส่วนที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศที่เป็น เอฟ ที เอ ทั้งหลายนะที่ประเทศไทยได้ลงนาม เอฟ ที เอ เนี่ย
ค่ะ
ศุลกากรก็เข้ามีมีส่วนมากเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เราจะต้องมีข้อมูลเพื่อ support นะฮะให้ทีมเจรจาเนี่ยเข้าไปเจรจา ว่าสินค้าใดเนี่ยจะควรที่จะต้องเจรจากันในรูปแบบไหนถึงจะมีความตกลงที่ทั้งสองฝ่ายได้รับ win-win situation ด้วยกันนะคะ
อืมค่ะ
ก็ ในส่วนของ บทบาทศุลกากรในปัจจุบันนี้นะคะคือเราพยายามที่จะเอา ระบบการค้าศุลกากรของโลกเนี่ยนะคะไปใช้ด้วยการรับรองผู้ประกอบการนะคะที่มีประวัติดีนะคะแล้วก็เราคิดว่าผู้ประกอบการเนี่ยน่าจะได้รับ
ค่ะ
เขาเรียกว่า accredit นะคะเขาเรียก
ค่ะ
authorized economic operator ก็คือ
อืม
ถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการที่ดีเนี่ยนะคะ กรมศุลเนี่ยก็เริ่มที่จะรับให้ท่านเนี่ยเป็นผู้ประกอบการ เอ อี โอ เขาเรียก เอ อี โอ นะคะซึ่งจะได้
อืม
รับสิทธิประโยชน์เนี่ยมากมายนะคะอย่างเช่นเวลาท่านนำเข้ามาเนี่ยอาจจะปล่อยสินค้าได้เลยนะคะโดยที่
ค่ะ
เราดูแล้วว่าท่านเป็นเป็นผู้ที่เราไว้วางใจนะคะเราก็จะให้สิทธิพิเศษนะหรืออาจจะในอนาคตนะคะนี้ก็อาจจะสามารถจะคืนอากรได้ทันทีอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ต่อไปเนี่ยอาเซียนเนี่ยเขาก็จะมีว่าใบขนสินค้าขาเข้าเนี่ยฮะก็จะเป็นใบขนสินค้าขาขาออกของเราไปเป็นใบขนสินค้าของอาเซียนอีกที่หนึ่งได้เนี่ยเพราะฉะนั้นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะไปทั่วโลกแล้วท่านก็ไม่ไม่ต้องไปยื่นกระดาษแล้วค่ะระบบพิธีการมันก็ไร้กระดาษแล้วนะคะแล้วก็ safeguard โลกนี่ก็คือหมายถึงว่า
อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะก็จะอยู่ศุลกากรทั่วโลกเนี่ยจะลิงก์กันหมดเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะทำการค้าแบบแบบทุจริตหรือหรือไม่สุจริตเนี่ยนะคะก็ก็คงจะเป็นไปได้ได้ยากแล้วค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ระบบภาษีก็ทั่วโลกก็มีแนวโน้มว่าจะลดภาษีระหว่างกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ศุลกากรก็จะมีบทบาทในการที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยเหลือสังคมนะในแง่ของการเอาเปรียบทางการค้าเนี่ยก็ก็มีบทบาทมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็หวังว่าท่านผู้ชมนะคะก็คงจะสบายใจได้นะคะศุลกากรน่ะไม่ใช่ไม่มีบทบาทนะคะถ้าจากการจัดเก็บภาษีนะคะแต่บทบาทของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นโดยที่ท่านจะได้รับความสุขที่เป็นประชาคมในโลกที่ได้ที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ นี่ก็คือข้อคิดดีๆนะคะ จากฝ่ายศุลกากรนะคะ ก็คือให้ประโยชน์สำหรับชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่
ใช่ทั่วโลก
ทั่วโลกนะคะแล้วก็มีระบบที่ทันสมัยมากเลยใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ดี
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ช่วงนี้กลับเข้าสู่ปฏิทินต่างแดนค่ะ ไปเริ่มที่ปฏิทินแรกกันที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ทางด้านของคุณอุไรพันธ์บริงมันประชาสัมพันธ์มานะคะว่าขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงานประเพณีสงกรานต์ที่รูดูเวอร์เกอร์ลักเซมเบิร์กเบเนวอยในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ค่ะ โดยเวลา สิบสามนาฬิกาจะมีทางด้านของบริการกงสุลสัญจรนะคะแล้วก็เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นงานฉลองสงกรานต์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะจองบัตรล่วงหน้าได้ที่ สิบ ยูโรนะคะ แต่ว่าหน้างานนั้นอยู่ที่ สิบห้า ยูโรค่ะ
ส่วนปฏิทินที่สองของเรานะครับไปกันที่ประเทศออสเตรียครับขอเชิญร่วมฟังบรรยายเรื่องโรคมะเร็งแล้วก็การตรวจรักษาในโครงการสุขภาพสัญจรณกรุงเวียนนาโดยนายแพทย์ธนุชก๊วยเจริญพาณิชย์ครับซึ่งก็จัดขึ้นที่วัดไทยออสเตรียธรรมารามในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นั่นเองครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชมอยู่ทางบ้าน อยากจะส่งผ่านข่าวสารเรื่องราวมายังรายการก็ส่งผ่านมาได้เช่นเดียวกันนะคะ ผ่านทาง ไทยโอเวอร์ซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
หรือว่าจะติดตามรายการย้อนหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube พิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีที่อยากจะติดตามรับชมหรือว่ารับชมผ่านทางช่อง
ค่ะ
Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวีหรือว่ารับชมผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็ได้เหมือนกันครับ
ใช่แล้วหลายช่องทางมากๆเลยนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะสามารถกลับมาติดตามชมกันได้ใหม่ได้สำหรับเราสองคนนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน